ต่อมาก็จะเป็นภาพสีที่ถ่ายด้วย half frame นะ ปึ๊บ ภาพสีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ <laughs> ค่อนข้างต้องใช้เวลาแล้วก็ ใช้ความตั้งใจในการมองสีเขานิดนึงนะสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยเราเริ่มจาก หาตัวขอบฟิล์มนะ สำหรับภาพสีนะ เนี่ยขอบฟิล์มคือส่วนที่ไม่มีภาพอย่างเงี้ย มาที่ Color แล้วก็กด White Balance ที่เป็นรูปหยดๆเนี่ยนะครับหลอดหยดสีเนี่ย เอาเข้ามาตรงนี้นะฮะ มาส่วนที่เป็นขอบที่ไม่มีภาพเนี่ย กด White Balance เซตอย่างนี้ไว้เลยนะฮะ อย่างแรกที่ต้องทำสำหรับภาพสีนะคือเซต White Balance จากตัวขอบฟิล์มเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายภาพ จะสแกนภาพสักม้วนหนึ่งเนี่ยให้เราหาช่วงที่เห็นขอบฟิล์มชัดๆอาจจะเป็นระหว่างเฟรมภาพก็ได้นะถ่ายเก็บเอาไว้ช็อตหนึ่งแล้วก็ใช้ค่านั้นเป็น White Balance ตายตัวไปเลยสำหรับทุกภาพก็คือสร้าง preset เอาไว้นั่นเองนะฮะ เราก็จะมาทำการ crop นะ อันนี้คือภาพเดี่ยวของกล้อง half frame นะครับ aspect ก็คือเป็น 4:3 เนาะ อันนี้ผมจะกลับซ้ายเป็นขวาเพราะว่าผมถ่ายด้าน emulsion มานะฮะ ตัดส่วนที่ไม่มีภาพออกไป ประมาณนี้ หลังจากที่เราเซต white balance แล้วก็ crop ภาพเสร็จแล้วนะครับมาที่ light เลือกที่ตัว curve นะ ตอนนี้เราจะทำการกลับทั้ง3สีเลยแดงเขียวน้ำเงิน โดยที่ผม เลือกที่จะ กลับทีละเส้นนะผมจะไม่ทำเส้นเดียวสีขาวเหมือนภาพขาวดำนะกลับทีละอัน เอาสีแดงอย่างนี้ก่อน คือกลับขั้วกันอะ ขวาบนมันอยู่ขวาล่างซ้ายล่างไปอยู่ซ้ายบน ทำ3สี ปุ๊บเห็นไหมจะเห็นว่าภาพมันเกือบใช้ได้แล้วแต่ก็ยังสีเน่าอยู่เยอะเลยแหละ สำหรับม้วนนั้นๆนะพอทำแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมเลือกที่จะสร้าง preset ซะเลยนะฮะ ไปที่ preset อยู่ใน user preset นะแล้วก็ สร้าง create ขึ้นมาอย่างนี้เป็นตั้งชื่อว่า half frame half frame สีอะไรอย่างเงี้ย half สี และเราจะทำการ save profile color เอาออกก็ได้แค่2ค่านี้เอา light กับ color เซฟเอาไว้เลย ต่อไปเนี่ยภาพต่อไปสำหรับม้วนเดียวกันนี้นะเราก็สามารถกด preset อันนี้ได้เลยนะครับ ดัน แล้วเราก็กลับมาที่ curve นะ ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำทีละสีแล้วนะ curve สีน้ำเงินเนี่ยเราลากแล้วเราก็ดูเส้นกราฟตัวน้ำเงินอย่างเดียวนะตัวแดงกับเขียวไม่ต้องสนใจนะฮะ ลากให้มันไปชนด้านซ้ายสำหรับสีน้ำเงินอย่างเดียว บางทีมันมีอะไรเล็กๆนิดๆเนี่ยคือพอมันดันแล้วมันปูดเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่ามันมี detail บางอย่างที่มันหลุดเกินไปอ่ะ แล้วก็ถอยมานิดนึงนะฮะประมาณนี้น้ำเงิน เราจะทำทีละโซนแล้วก็ทีละสีนะน้ำเงินด้านล่างทำเสร็จแล้วมาขวามาเขียว เขียวด้านล่างลากไป นี่จะเห็นว่าเขียว มันแทบจะชนและขยับนิดเดียวก็โอเค ต่อมาแดงด้านล่าง เข็นไปได้นิดนึง นิด โอเค แล้วก็กลับมาที่สีน้ำเงินนะฮะ ต่อไปเราจะเล่นด้านซ้ายบน ปึ๊บโอเคขยับนิดเดียวก็พอสีเขียวอันนี้ไปไกลหน่อย ต่อไปสีแดง ปึ๊บ เห็นไหมมันเริ่มจะค่อนข้างเป็นสีที่ดูได้แล้ว พอแค่นี้ก่อน ต่อไปที่ผมชอบทำนะผมว่าสำหรับภาพสีเนี่ยผมจะเล่นคอนทราสต์เขานิดนึง เอาสัก15หรือ20ก็ได้ลอง20ดูนะฮะ ต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากแล้วคือผมจะพลอต3จุดสำหรับแต่ละสีนะสีแดงเนี่ยผมพลอตจุดกลาง พยายามจัดให้มันเป็นเส้นตรงไว้ก่อนนะ จุดบนตรงนี้ ก็จุดล่างปุ๊บ ทำเหมือนกันทั้ง3เส้นสีเขียว กลางบนล่าง น้ำเงิน ปุ๊บกลาง บน ล่าง แล้วก็มาเริ่มที่สีแดงกันเราเริ่มปรับที่มิดโทนก่อน นะฮะคือลองให้มันวิ่งตามเส้นที่อยู่กึ่งกลางภาพอะ ถ้าเอามาทางซ้ายเนี่ยภาพมันจะอมฟ้าใช่ไหมฟ้าแปลกๆเอามาทางขวาเนี่ยมันก็จะแดงแบบ แดงเข้มเกินไปเราพยายามตบให้มันสีค่อนข้างจะสบายตาเรานิดนึง สักประมาณนี้ดูก่อนนะ ต่อไปสีเขียว ถ้าเอาลงไปทางซ้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นสีชมพูแป๋นๆมาทางขวาเนี่ยมันจะติดกลายเป็นสีเขียวนะฮะ ก็เหมือนกันค่อยๆตบ ลองดูว่าจุดไหนที่มันลงตัวหน่อย ลองประมาณนี้ดู ต่อไปก็น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยจะค่อนข้างมองยาก คือถ้าเอาลงมาเนี่ยมันจะติด เท่าที่ลองมันจะติดไปทางเหลืองนะแต่พอมาทางขวามันจะติดไปทางอมฟ้าทำให้ทั้งภาพมันดูแบบซีดๆอ่ะ ลองดูประมาณนี้ดูก่อน ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูเรื่องสีดำกัน ให้เราซูมหาจุดที่มันเป็นสีดำหรือเป็นส่วนเงาเงาหน่อยนะฮะเงามืดเงามืดเงี้ย เริ่มที่สีแดงตัวล่างเนี่ย ปึ๊บ ถ้าเราตบมาทางซ้ายเกินไปเนี่ย มันจะมีความช้ำๆของสีฟ้าๆเนี่ยติดขึ้นมาเห็นไหม ตรงเขาดูเขาตัวนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะติดฟ้าแต่พอเล่นมาทางขวาเนี่ย มันจะกลายเป็นช้ำติดแดงนะแดงแป๊ดเนี่ยมันก็ดูแย่ๆแล้ว ให้เราหาจุดที่มันกำลังจะเปลี่ยนสีอ่ะ เนี่ยกำลังอันนี้แดงเกินใช่ไหมอันนี้ฟ้าเกิน ให้เราหาจุดที่มันกึ่ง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 กลืนกลืนกันอะก้ำกึ่งนะฮะ ทำเหมือนกันสีเขียว นี่อันนี้มันกลายเป็นชมพูแป้นนะ นี่กลายเป็นเขียว ลองค่อยๆสังเกตหาจุดที่มันสีมันกำลังกลืนๆกันหน่อย น้ำเงินเนี่ยผมว่าดูยากสุด มันจะเหลืองหรือจะฟ้าเนี่ย อันนี้ฟ้าไปรู้สึกได้นะ อันนี้ก็เหลืองไปเนาะ ลองประมาณนี้ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องตัวจุดบนนะให้เราหาส่วนที่เป็นสีออกขาวๆนะ ดูดวงตานี่ก็ได้เนี่ย จุดบนสำหรับกราฟแดงนะฮะ ถ้าเราลากไปนี้มันกลายเป็นน้ำเงินน่าเกลียดเนาะ อันนี้ก็แดงเกินไป เดี๋ยวดูกำแพงข้างหลังก็ได้ อันนี้ฟ้าชัด อันนี้แดงชัด ปึ๊บประมาณนี้นะไปสีเขียว อันนี้อ๋อไม่ใช่นี่มันน้ำเงินเนาะขอโทษขอโทษ น้ำเงินก็ได้มาน้ำเงินละ อันนี้จะเหลืองเลยเนาะ นี่จะฟ้า ถ้าเป็นภาพที่มีแสงแดดนะผมแนะนำว่าให้มันติดเหลืองนิดๆมันค่อนข้างจะดูเอานิดเดียวนะ มันดูสบายตากว่าที่จะเป็นฟ้าแบบเนี้ย สีเขียวบ้าง นี่แป้นละ นี่ก็เขียวแป้น ลองประมาณนี้ดู นะฮะ แล้วเราก็ดูรวมๆอีกทีนะว่าภาพนี้รวมๆแล้วมันยังติดสีอะไรเพี้ยนๆอยู่ <laughs> เราลองแก้สีแดง mid-tone ดูสิ มันจะมีอะไรดีขึ้นไหม ปึ๊บ มันลดความแป่นได้เนาะพอผมขยับโซนกลางมาทางซ้ายเนี่ยมันแป่นน้อยลงนะสบายตาขึ้น mid-tone สีเขียว ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม อย่างนี้เนาะ mid-tone สีน้ำเงิน นี่ซีดไป ประมาณนี้ไหม มีความเหลืองของแสงแดดนิดๆด้วย อะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะ <laughs> ทำภาพที่สีเยอะๆก็บางทีมันก็จะเขวหน่อยนึงนะ สียิ่งเยอะก็ยิ่งยากเนี่ยถือว่าประมาณนี้ใช้ได้ละผมก็เซฟไปละโอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับภาพหัวม้วนนะครับพอดีว่าผมถ่ายมาจากตัวจับฟิล์มดั้งเดิมที่ผมเคยใช้นะ สำหรับภาพหัวม้วนที่ภาพมันไม่เต็มเฟรมเนี่ยมันมีส่วนของส่วนที่ฟิล์มมันโดนแสงเนี่ย ให้เราทำการตัดภาพเลยนะ อย่างนี้ผม flip ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ flip แล้วก็ aspect เนี่ย custom ไปเลย ผมตัดให้เหลือแต่ส่วนที่มีภาพนะ ส่วนที่ขอโทษนะ ส่วนที่มันเป็นไอตัวดำๆเนี้ยไม่เอานะตัดให้มันเหลือแต่ตัวภาพเราเลย ตัดอย่างนี้ไปก่อนไม่เป็นไรกดดัน นะฮะ แล้วก็เลือกตัว profile preset ที่เราเคยสร้างไว้นะ อย่างนี้ผมเลือก invert อันนี้ก็คือแค่กลับ3สีนะแดงเขียวน้ำเงินกลับเฉยๆเรามาที่ light curve แล้วก็ เริ่มจากสีน้ำเงินก็ได้เราก็ตัดกราฟนะฮะ ภาพน้ำเงิน เขียว แดง ส่วนสว่างบ้าง ปั๊บ อันนี้เป็นภาพผมถือกล้องถ่ายกระจกนะ ก็จะเห็นว่าฟอนต์ตัวหนังสือที่เราเห็นมันก็จะกลับด้านกันไม่ใช่ว่าผมฟลิปภาพผิดนะฮะ เพราะเราถ่ายจากกระจก เห็นไหม ปั๊บ ฮะ แล้วก็ผมเลือก contrast สัก15ก็ได้ ประมาณนี้ นะฮะ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะก็คือตัดกราฟเสร็จแล้วเลือก contrast เสร็จแล้วแล้วค่อยไปเรื่องของการ crop ปุ๊บตอนนี้เรา crop ตามใจเราเลยเราจะเอาภาพใหญ่แค่ไหนก็ได้ อย่างเราจะโชว์เรื่องความเป็นหัวม้วนเนาะ ตรงนี้เลย ประมาณนี้นะฮะ นี่แล้วค่อยมาแก้สีนะ แค่แดงเขียวน้ำเงินอันนี้มันค่อนข้างจะอมเขียวเนาะ เอาเร่งสีแดงขึ้นมาหน่อย นะไม่งั้นเนี่ยหน้ามันเขียวๆเทาๆอ่ะ ให้หน้ามันมีสีเลือดหน่อย ตัวสีเขียว ประมาณนี้สีน้ำเงิน กลายเป็นซีดแล้ว นี่ก็จะเหลืองเกินไป ประมาณนี้นะฮะ ส่วนสีดำนะ เนี่ยผมจะดูเงาผมจะชอบดูเงาส่วนที่มัน ไม่มีเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าพอแก้ส่วน shadow เนี่ยมันจะเห็นนะอันนี้แดงอันนี้ฟ้าเกินอันนี้แดงเกินนะ หาจุดที่มันมีความพอดี นะนี่ก็กลายเป็นชมพู กลายเป็นเขียว อันนี้ ทำเหมือนกันทั้ง3สี ซึ่งสีน้ำเงินจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะผมทำมาในน้ำเงินอ่ะปรับยากสุดละ มานี้แล้วกัน ไปสีแดงส่วนสว่าง ปั๊บ เนี่ยอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้หยาบๆคร่าวๆนะสีมันก็จะอาจจะต้องแก้อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเสร็จอีกภาพหนึ่ง ต่อไปอันนี้จะเป็นภาพจากการถ่ายฟิล์มสไลด์นะอันนี้ค่อนง่ายไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแค่ อันนี้ผมจะถ่ายจากด้าน emulsion ก็แค่ flip เขานะครับแล้วก็ ปรับ ratio ให้เป็น 3:2 นะ 24:36 full frame แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ crop ให้มันเป็นเหลือแต่ส่วนที่เป็นภาพนะ ปึ๊บ เนี่ยเอาจริงๆคือเสร็จแล้วนะ หรือว่าถ้าแสงสีมันยังเพี้ยนๆแปลกๆแล้วก็ไปแก้เขาได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยแนะนำอ่ะส่วนใหญ่ตัวฟิล์มสไลด์อ่ะได้มายังไงก็ save เป็น JPEG อย่างนั้นเลยนะฮะ เนี่ย ถ้าฟิล์มสไลด์ดีๆไม่หมดอายุนะล้างดีถ่ายสภาพแสงวัดแสงดีอ่ะมันออกมาดีมากเลยนะ ยิ่งถ้าเราได้ตัวจับฟิล์มที่ทำให้ฟิล์มเขาตึงเรียบเนี่ย มันได้ detail ออกมาคืออิ่มเลยอะ ดูแล้วแบบ เต็มตามากนะครับ ต่อมาก็อันนี้จะเป็นการสแกนแบบติดหนามเตยนะครับก็คือว่าใช้ตัว Panorama Diffuser เนาะของ Lomography ก็จะเห็นว่าภาพมันติดหนามเตยนะถ้าเราทำการ process ภาพทั้งแบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแสงสว่างที่อยู่ในรูหนามเตยเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานยากเลย ก็เหมือนกันคล้ายๆกับเรื่องการถ่ายหัวม้วนนะ เราตัดให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นภาพโดยไม่มี แสงจาก จุดที่ไม่มีภาพเนี่ยมารบกวนเรานะฮะเดี๋ยวผมก็ฟลิปบนล่างเนาะแล้วก็ rotate โอเค กดเลือก preset ที่เรา invert สี แตะ light เลือกกราฟน้ำเงิน ด้านล่างลากไป เขียว น้ำเงินแดง ด้านสว่างมั่ง เนี่ยเห็นไหมมันมียึกยึกยึกเนี่ยอย่าเอามันแบบบี้จนมันหายไปนะ อึ๊บ แดง ปึ๊บโอเค ทำเสร็จแล้วเราค่อยไป crop เอา detail ที่เราอยากได้เนี่ยคืนกลับเข้ามานะฮะ นี่ สุดขอบฟิล์มไปเลย จะล้นไปส่วนที่ไม่มีภาพก็ยังได้นะแล้วแต่นะฮะ แล้วก็แก้สี พลอต3จุดดู คร่าวๆก่อนเนาะ แล้วก็ contrast สัก15ก็พอ midtone ส่วนมืด ส่วนสว่าง อะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองไปเล่นกันดูครับปรับตามที่เราชอบเลย ถ้าเราเป็นคนถ่ายมันจะดีที่สุดนะเพราะเราจะจำได้ว่า moment นั้นน่ะสภาพแสงมันอมไปทางไหน หรือว่าเราอยากจะให้ภาพมันอุ่นกว่านี้เย็นกว่านี้ก็ได้ให้มันแดงให้มันเขียวเนี่ยเราเล่นได้หมดเลยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นภาพสีฟิล์ม120 format 6x6 นะครับ อันนี้ผมถ่ายมาติดตัวขอบฟิล์มอยู่แล้วเนาะเรามาเริ่มกันที่ Color แล้วก็ Save White Balance ก่อน นี่ตรงนี้เลยส่วนเนื้อฟิล์มที่ไม่มีภาพเนี่ย Save White Balance ตัวนี้ไว้ ได้ไหม โอเคละ ต่อมาก็ทำการ Flip และ Rotate นะครับ Aspect เป็น1:1 อันนี้ผมถ่ายมาค่อนข้างเอียงแก้เอียงหน่อย โอเค ครอบภาพให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นตัวภาพนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เลือก preset invert สีนะฮะ ที่ผมเคยทำไว้ มาตัด curve เอาน้ำเงินก่อนผมว่าน้ำเงินมันเป็นอันแรกแล้วมันเห็นชัดดี น้ำเงินเขียว แดง น้ำเงินสว่าง เขียวสว่าง แดง สว่าง ปั๊บ contrast ลองไม่เล่น contrast ดูเนาะลองดู เพราะจุด3จุด แหวกดูนิดนึง นี่จะเป็นเรื่องของสีเนื้อเนาะส่วนใหญ่สีแดง mid-tone เนี่ยสีเนื้อเราจะ สามารถแก้ได้ สีดำก็ดูตรงโคนผมอะ ปึ๊บโอ้อันนี้เละ นี่ก็ แดงไปเนาะ ประมาณนี้ นิดๆ โอเค แถวๆนี้ นะฮะ ไปหาส่วนสว่าง ลองเอาโดมนี้ก็ได้ ไม่ได้โดมมันติดเหลืองไปหน่อย ดูสีท้องฟ้าแล้วกันเนาะ แต่สีท้องฟ้าบางทีก็หลอกตาเราเหมือนกันนะ ต้องค่อยๆดูภาพโดยรวมดู ประมาณนี้นะฮะดีขึ้นไหม พอเราปรับมืดสว่างแล้วเรามาแก้ตรงกลางนิดหน่อยก็ได้นะฮะ ถ้ารวมๆแล้วมันยังแบบ ถ้ามันสีผิวเราเปลี่ยนก็ ลองค่อยๆแก้ดู อะไรประมาณนี้นะฮะ ใช้ได้ไหมเนี่ยความชัดก็มานะ ดีเทลดีครับ สำหรับฟิล์ม127ทั้งสีและขาวดำก็คือได้ผลออกมาค่อนข้างดีเลยนะแต่สำหรับตัว ฟิล์ม120ที่ใช้ digitaliza+ ที่เป็นภาพขนาด 6x7 6x9 เนี่ยเจอปัญหาว่าพอกลับสีออกมาเนี่ย ที่เท่าที่ผมลองนะคือมันเกิดเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ ภาพบางส่วนมันเกิดสีแปลกๆขึ้นมานะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดจากแหล่งไฟหรือว่าเกิดจากขั้นตอนที่ผมถ่ายตัวเนื้อฟิล์มเขานะครับก็อันนี้ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันได้ผลออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในการ process ภาพที่เราถ่ายจากตัวจับฟิล์มนะครับจากตัวเนื้อฟิล์ม negative เนี่ย หวังว่าจะนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็เอาไปแต่งภาพให้มันสวยๆเนาะได้ภาพถูกใจกันทุกคนครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ Lomography Thailand ที่สนับสนุนให้ผมยืมตัว digitaliza Max มาให้ผมเล่นนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ